สปาร์ตันไทยรวมพลัง TOA ค่ะ ปิดฤดูการแข่งขันวิ่งวิบากลิขสิทธิ์ระดับโลก Spartan Race Thailand อย่างยิ่งใหญ่ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ Wisdom Valley เขาไม้แก้วเมืองพัทยา ท่ามกลางนักวิ่งกว่า สี่พัน ชีวิตจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ ที่โรงแรม East Pana Hotel บ่อวินศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายวัชระก้องพลานนท์ผู้จัดการอาวุโสทีเซปพร้อมด้วยผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และพันธมิตรหลักของการแข่งขัน Spartan Race Thailand ร่วมแถลงถึงความพร้อมจัดงาน สองพันยี่สิบห้า พัทยา Spartan Trifecta Weekend and เอช เอส twenty-four Hour Presented by TOA ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่ Wisdom Valley เขาไม้แก้วเมืองพัทยาค่ะ โดยการแข่งขันปีนี้เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงาน ทั้งกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ททท กกท กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ทีเซป กองทัพบก และจังหวัดชลบุรี จัดขึ้นใน ห้า เมืองใหญ่นะคะโดยสนามพัทยานั้นถือเป็นสนามสุดท้าย และก็เป็นสนามที่ท้าทายที่สุดของฤดูกาล ท่ามกลางเส้นทางธรรมชาติของเขาไม้แก้วค่ะ ปีนี้มีผู้สมัครกว่า สี่พัน คนจากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ครบทุกประเภทการแข่งขันค่ะ ทั้ง Beast ยี่สิบเอ็ด เค Super สิบ เค Sprint ห้า เค และรายการที่โหดที่สุดนะคะ อย่าง Hurricane Heat twenty-four Hours คาดว่าจะเป็นการสร้างเม็ดเงินและการท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดชลบุรีได้อย่างมหาศาลค่ะ โดยมีผู้ร่วมงานและผู้ติดตามรวมกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยภายในงานนั้นยังมีโซน Spartan Expo และกิจกรรมส่งเสริมความยั่งยืน รวมถึงโครงการ We Care for Tomorrow by Isuzu เชิญผู้เข้าร่วมนะคะ ร่วมเก็บขยะตามเส้นทางแข่งขันในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เพื่อรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากซีซั่นนี้อย่างสมบูรณ์ของ Spartan Race Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ